โอ้สายอะไรการบินรีมิกแอร์ไลน์
ได้เหรอ
มึง
ได้โอ้ได้ค่าสองด้วยว่ะโอ้ยการไกลเยอะเพื่อนเยอะจัด
อีปัง ได้เฮ้ยผมไล่คิวจนฝั่งนู้นจนเลยนี่เลยว่ะ
ได้ป่ะ
แม็กซ์ รู้จักแม็กซ์ที่เก่งที่สุดในยุคปะวะ
หาเล่นเทนนินอยู่เหรอ
ไอเนสมันรู้จักสายการบินรีมิกแอร์ไลน์ปะวะ
สู้ตัวใหม่ได้ปะวะ
ส่งดาวสู้ตัวใหม่เหรอซิริเทียเหรอ ก็มันไม่ได้วินวอลแล้วกันอ่ะกูมึงให้กูชนเขาจะตายเลยนะมึงเลือกมาดิสี่ตัวเนี่ยจะเว้นบอลดัมเนี่ยตายหมด ชอบการเล่นของพี่มากๆเลยครับ
อ๋อน้องชูมิเออไอมิไอมิก
พี่ม่อน
ใช่เหรอโหขน คนที่มาด่าขนาดคิดขนาดนี้เหรอไอมิกคนที่มาด่ากูในไลฟ์สดเขาเขาด่าตามมึงนะเพื่อน
เขาด่าเลยนะ
ต้องเบาๆหน่อยแหละ
ส่วนใหญ่ก็มีแต่ติดอ่างที่บิ๊กร้อยเนสอะนะที่แบบว่าบูลลี่บูลลี่หน่อยนะ
เออส่วนใหญ่ปั่นกันนะผมอะผมกับมิกอะ
<laughs>
วันนี้ก็อาการไม่ค่อยจะดี <laughs> อะไรมึงขำนี่อะไร เฮ้ยมิกมึงโหดเกิน
อุ้ยมันไม่ตายว่ะโอ้มันกดไอคิวมันเลื่อนมันไม่ลดว่ามันบั๊กว่ะไอเน็ต
มิกช่วยกูด้วยเหี้ยโดนหมดเลย
เนี่ยไอ้ทำไงอ่ะไอ้เหี้ยมึงฟาร์มช้าเองไอ้สัตว์ฟาร์มให้รีอ้าวคุณจะให้ผมชมมันหรือจะให้ด่ามันมันฟาร์มคลิปรี jungle อันดับหนึ่งของประเทศไทย
เฮ้ย
คลิปกลางไม่รับ
เฮีย โดนนั่นน่ะเอ็นดอดิ โอ้โหโดนมาโดนฟ้าหมดเลยเอ็นดอดออะไรวะเนี่ย
เน็ตเน็ตกูมาเน็ต เน็ตกูมาเน็ต
มิกมิกมิกดอกนี้มิกมิกเต็มหัวไปดิ มิกมิกมิกเอาดิ มิกหอกนี้
ไม่โดนไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย บูบูบู
เกือบโดนอ่ะเพื่อนเกือบโดน
มึงวิ่งไปไหนวะ
สู้สู้ เอ็นดอเกิดดิมิก
ทำไมอ่ะ
มาแล้ว อย่าเอาเยอะมาก
ทำไมอ่ะ ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยตายแล้วเนี่ยดูดิยังไม่มาตีเลยเนี่ยโอ้โหตายไปดี
มึงจะเอาเหรอ ไม่เอา ไม่เอาแล้วเพื่อนพอแล้วกูได้เดี๋ยวมันบัฟขึ้นแล้ว
อ่า อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วสองตัวอิ่มแล้วพอแล้วเพื่อนอย่าเอาเยอะมาก
ทุกคน
ขอบคุณยี่สิบดาวด้วยครับ
รีมิกแอร์ไลน์ ปัง ปัง อ่า
เอ้ยโหดโหดเกิน
เฮ้ยลิงมาเด็ด
รักจะไง
อุ้ยเอเลนดอร์มาโอ้มาเด้มาเด้ก็มาเด้ก็มาเด้โอ้ยไม่ตายหรอกมาน้อยอย่างน้อยมาห้าดูเงาลงอ่ะ
ตายปะเนี่ย เมนเตะป่ะ เมนเตะป่ะ มันลงมาปิดล่างนะ มันลงมาปิดล่างนะ
ไม่มีนะกูเอ็นตียี่สิบวิ
อ้าวเอ็นดออ้าวเอ็นดอมิก
อ้าวคือ
เอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าวคือได้ อ้าวคือได้เปรียบหรืออะไรเพื่อน
ได้เปรียบอยู่ได้เปรียบอยู่เพื่อนเราเก็บหมด ป้าห่อโดนเอ็นดออะไรเงี้ยมิกจะตายแล้วป่ะมิก
ไม่มีเอ็นตี
เขาไปโดนยกโดนฟอสโอ้โหเมื่อกี้แบบปลาห่อโดนเอ็นดอสวยจัดเลย เอ็นดอร์พี่เอ็นดอร์
เอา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 เนี่ยเอาเนี่ยดีกว่า
หวานหมูจุ๊บเลยเพื่อน
ฮายาเต้ฮายาเต้
ทำได้เหรอ ได้ได้โอ้โหได้ค่าสองด้วยว่ะโอ้ยการไกลเพื่อนเพื่อนเยอะจัด
ปึ้ง เอาดิเอาดิเอเลนดอร์ดิเอเลนดอร์เอเลนดอร์ <laughs> bye bye เก็บสามว่ะโอ้สายอะไรการบินรีมิกแอร์ไลน์
เอาดิ เฮ้ย
โอ
เนี่ย
้มึงจะ ulti flick ทำไงวะ
เออ
มึงจะเอาเท่เพื่ออะไรวะ
เอาเฮ้ยโอ้โหเอ้ยเฮียโอ้
โอ้ ulti flick ไอ้เหี้ยมึงต่อยธรรมดาก็ได้
ตายหมด ตายหมด กูเองกูเองข้างบนเนี่ยกูเอง
เวงเวงซีเทียเวง อีปัง ได้มึงไม่ต้องมีมึงก็ยังได้เลย
ได้ป่ะเดี๋ยวเที่ยว
ไม่ต้องมีมึงกู
กูเองกูเอง
มึงจะกูเองทำไมวะไอ้
ขอ assist assist ด้วย assist ด้วย
อ๋อเอสซีก็เอสซีเออเขาบอกว่าเดี๋ยวกูเองจะแยกผลงานกูอย่างนั้นแหละ
โอ้โหจะไม่ให้กูฆ่ามึง โอ้ป้อมการเสียด้วย
เออมันจะกูเอง ไม่มีคนแบ่งไปกลาง
โดนหัวไปดิ โดนหัวไปดิ
ปั๊มกลางปั๊มกลางได้ปั๊มกลางได้ปั๊มกลาง
อืมอืม กูจะโดนเดี๋ยวเตียงฆ่าสองตัวเนี่ยแม่งหัวร้อนจัดเลย
เออกูร้อยกว่ามึงอีกมึงเล่นแบบนี้
นึกว่าไงวะ
เชื่อดิ
<laughs> เฮ้ย
แย่งได้แย่งได้กูแย่งแย่งบูมันได้ ไม่ตายไม่ตายมึงช่วยเพื่อนดิเออเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนไม่ตายหรอก
โอ้เพื่อนตายเอามังกรด้วยว่ามังกรนะ เอามังกรนะ
ซีนิเทีย
อ๋อแลกเลยแลกกูโดนแล้ว
จองล้างจองผ่าน เปี้ยง <laughs> ตายไม่กูกูรอดกูรอดอยู่กูรอดอยู่ถ้ามึงช่วยกูนะ
ตายอะ
นี่ตบหน้าไปทีหนึ่งไอ้สัตว์เอ้ย
ใครช่วยมึง
<laughs> ไม่ต้องเล่นนะซีนิเทียนะ
กูได้ของป้อมกลางแล้ว
เราขึ้นเพจเมลมาก่อนนะครับมันจะได้เกิดขึ้นกว่านี้
โว้โว้
เฮ้ยมึงกระโดดเล่นทำไมอ่ะโอ้โห เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เนี่ยเนี่ย
สามสองเฮ้ยข้างบนข้างบนสี่สองสี่สามลุยลุย ข้างบน attack attack attack
ไปอยู่ไม่ช่วยอยู่เพื่อน
เออได้เจียวเซียนไปด้วยทำเซียน ล่องหมดอะ
ฉันก็รู้ตัวดีเสมอ
โยนจัดแน่นอนครับผม เล่นแม็กก็เหมือนเล่นตัวละครโยนอยู่แล้วนะแต่โยนยังไงให้มันเท่อะเหมือนผมมาดูไว้ ถึงสายการบินรีมิกเอเชียนะครับผมถึงเครื่องจะจะเสีย เราก็จะเลียไปด้วยกันอะไรของมึงวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยพิมพ์อะไรให้กูอ่านวะเนี่ยกูอย่างชอบเลย
เฮ้ย โอ้โหบูอยู่เฉยๆยังปาไม่โดนเลยสัส
นี่ครับเจอซีริเทียครับผมซุปผักมาโอ้โหเลิกเล่นเลย เดี๋ยวผมกออะไรไป
หอกเป็นเลย เอ้ยแม่อันเนี้ยกูไปมาเม็ดกูปาคนอ่ะโดนชัวร์ เอ้ยลากกลับมาทำไมเนี่ย เออ
เอาเลยเล่นกันเลยเล่นกันเลยกูค่อยๆเล่นน่ะกูสนุกของกูอยู่
เอ้ยเดี๋ยวของมาวะมิกมิก
ไม่มีติ
เนี่ยของแน่เลยว่ะตรงนี้เอ้ยไปเปิดดิไปดิดิโอ้โหว่าแล้วพวกนี้มันสายจุกด้วย
รีมิกเอไล
เอ้ยโดนโดนโดนเต็มหัวเต็มหัวเพื่อน
ตี ดตูม
อีกทีนึงเอาไปทีนึง
สนุกเกินไม่มีใครช่วยเหลือเอเลนดอร์ได้เลยนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวเตี้ยนทำอะไรเดี๋ยวเตี้ยน
ชิปกลางมาชิปกลางเข้า
โอ้โหไม่ได้ค่าโดนเลย
อารมณ์ดีมากเลยกูเล่นตัวนี้ผมชอบมากเลยเหมือนทำลายทำลายแค่นี้อยู่ฝ่ายเดียว
มิกมิกดูมิกโอ้โหกูปาหอกโดนตลอดเลยว่ะ
โอ้เวอร์มากเลยเนท
กูปาไปคนเดียวเพื่อน
กูก็ล็อกโดนตลอดเลยว่ะไอติกูเป็นไงเนท
กูปาคีไม่โดนเลยปาหอกโดนคนว่ะ
เนทกูไอติโดนตลอดเหมือนกันว่ะ แม่นไหม
ฮะ สวยสวยสวย
กูแม่นไหม
อยู่เฉยๆไม่โดนนะอยู่ตัวอย่างขอบคุณน้องมินนะครับติดตามนะครับ
อู้อู้อู้เจ็บเอออู้เจ็บอู้เจ็บอู้เจ็บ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 เอ้ย มัน มันให้อภัยกู
ไปทีแรกเลยเว้ย
รอรอผมรอฟิเลทูอย่างเดียวครับ
เทีได้
มีติแล้ว พอผมมีฟิเลทูแล้วผมก็จะได้เอจิตแล้วผมก็จะ
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
ฆ่ารัวๆเลยนะ อ่ะเปิดแบบให้ครับ
เอาเลยเต็มหัวไปได้เต็มหัวไปได้ เต็มหัวไปได้เต็มหัวไปได้เต็มหัวไปได้
ไปแล้วไฮยาเตะไอเอาเอาเอาเอเลนดอร์เอเลนดอร์เน็ตเน็ตเอเลนดอร์เอเลนดอร์เอเลนดอร์ รีดตุม
เฮ้ยเดี๋ยวเตี้ยมันรอคอกูอยู่แล้วน่ะ
ไหวไหวไหวเน็ตไหวไหว ปัง มาเด
ดีนะแต่เต้ไม่ฟิกเกอร์
เฮ้ยผมไล่คิวจนฝั่งนู้นจนเลยนี่เลยว่ะ
ขยะว่ะไอ้มิกโคตรด่าว่ะ
มันเล่นดีนะเว้ยเออผมไล่คิวจนฝั่งนู้นคิดว่าไอ้นี่เลยว่ะ
เล่นดีอยู่
คิดว่าหัวร้อนว่ะ ไล่คิวซินิเทียจนทีมฝั่งนู้นด่าด่ากันเองเลยว่ะผมชอบว่ะ ครับปั๊มอีกปั๊มอีกปั๊ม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 ซินิเทียอีกมันจะได้ไม่มีกำลังใจเล่น
ไอ้เหี้ยไม่ได้ ได้นะจะตายแล้ว
ผมไม่สามารถผมไม่สามารถแอนติไปได้นะครับ มันใกล้ป้อมเกินไป ผมจะฟาร์มมาเฟรทูธก่อน
ไปเพื่อน
เฮ้ยไอเนท
เฮ้ยทำพูดหลอยควายมิกเขาด่ามึงอะ
ด่ากูเหรอ ด่ากูเหรอหาดีไง
ดูหอกล็อกหัวหอกล็อกหัว
หมับเข้าให้
<chuckles>
จับใจจับใจจับใจ
ขอบคุณน้องวานนะครับสิบห้าดาวนะครับขอบคุณน้องกิติศักดิ์ยี่สิบดาวนะครับ
พอแล้วว่ะเน็ต หอมปากหอมคอป่ะไปแล้ว
อะไร
ถึงเวลาเข้านอนแล้วเดี๋ยวกูไม่โต
ไปแล้วเหรอเออเจอกันเจอกันเพื่อนเสียงใครวะ
เป็นไงครับสำหรับแม็กนะครับผมโหได้เล่นกับเฟิร์สวันชื่นใจ ก่อนไปผมจะให้ของขวัญเขาดูนะผมจะพูดห้อยย้ายเป็นของขวัญนะครับ เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะโอเคผมไปแล้วครับเจอกันครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ